กับทีมชาติก็เอามุมมองของความเป็น senior มองไปที่
ครับ
น้องๆหูขนลุกเหมือนกันนะเพราะว่าเราอยู่กับเซตเดิมๆอะ
ใช่ใช่ใช่
มานานมากอะพอปรับตัวเองมาเป็นคนดูแล้วกลายเป็นน้องน่าจะน้องหมดเลย
ก็ลุ้นแหละ
น่าจะมีแค่พี่โย่งไหม
ไม่ มีพี่โย่ง
ที่เหลือไม่มีแล้วที่จะอายุเยอะกว่าเราอะ
ใคร มีนิวที่เท่ากัน อ่า
นิวฉ่ำ
ใช่นิวฉ่ำมีนิว นอกนั้นก็พี่โย่งคนเดียว
มันมองไปแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นน้องๆที่ขึ้นมา
เอาจริงก็ดีใจแทนพวกนี้นะที่แบบขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แต่อายุน้อยๆอะไรเงี้ยมันก็มองย้อนกลับไปเหมือนตอนที่เราขึ้นมาแหละซึ่งผมว่าแต่ในแต่ละปีมันก็จะมีเวลาให้เขาได้แบบเรียนรู้ประสบการณ์ได้พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งพอถึงเวลาที่มันแบบพีคจริงๆอ่ะเขาก็สามารถใช้ได้แต่เอาจริงๆพวกนี้เก่งกว่ารุ่นพวกผมนะ เรื่องทักษะความสามารถอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
การเอาตัวรอดอะไรเงี้ยผมคิดว่า
อ่ะทำไมมองอย่างนั้น
ทำ
อันนี้น่าสนใจ
เอาดูลองดูแต่ละคนนี่แบบทักษะ แบบเบสิกอะไรเงี้ยแน่นนะ คนแต่ก็โอเคแบบมันก็ต้องใช้เวลาในการมารวมกัน อย่างตอนนั้นอ่ะ ยุคพวกผมก็จะ
เอามาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันใช่ไหม
นานมากนะเล่นด้วยกันตลอด ซึ่งมันทำให้เกิด การแบบ เข้าขารู้ใจค่อนข้างเยอะ
แต่พอมันเป็นยุคนี้มันไม่ได้เป็นวิธีการแบบนั้นที่มันจะ
ใช่แต่ก่อนเราเก็บตัวเป็นเดือน ตอนสมัยพี่ซิโก้ เราเก็บตัวเป็นเดือนซึ่งรู้นิสัยใจคอกันอย่างดี